สิงห์บลูได้ประตูออกนำก่อนสองลูกในนัดนี้จาก มาร์ก กูกูเรย่า นาทีที่ 13 และ โคล พาลเมอร์ นาทีที่ 45+1 โดยก่อนหน้านี้นาทีที่ 26 ทีมได้จุดโทษด้วยแต่ สเตอร์ลิ่ง ที่รับหน้าที่สังหารยิงไม่เข้า สเตอร์ลิ่งโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่า มุ่งหน้าสู่เวมบลีย์สำหรับแฟนบอลเชลซีทุกคน ขอโทษกับการพลาดจุดโทษ จะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นเป็น 10 เท่า เพื่อช่วยทีมให้คว้าชัยชนะและเดินหน้าสู้ต่อไป เพื่อตราสโมสรในทุกๆวัน ลุยกันเลยบลู สำหรับเชลซีผ่านเข้ารอบตัดเชือกไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยจะเล่นกันในวันที่ 20 หรือ 21 เมษายน ที่สนามเวมบลีย์ รายงานข่าววันที่ 19 มีนาคม 2567 ขอคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ